Hello what's up guys อยู่กับผม Bon Ball นะฮะวันนี้เรามาพูดถึงปัญหาที่หลายคนนะครับไม่สามารถเล่นเกม MWT Tank Battle ได้สำหรับ MWT Tank Battle นะครับจะมีให้โหลดด้วยกันเนี่ยประมาณหนึ่งช่องทางหลักๆ ก็คือถ้าเป็น Android นะครับจะหาวิธีแก้ง่ายหน่อยนะครับส่วน iPhone เขาเล่นได้หมดแหละไม่มีปัญหานะครับส่วนAndroid สเปคต่ำๆอะไรเงี้ยบางเครื่องเล่นไม่ได้นะครับต้องยอมรับก่อนว่าเกมมันกินสเปคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เรื่องของสเปคในการเล่นเนี่ยสูง ซึ่งเขาไม่ได้ require สเปคมาให้นะครับว่าตกลงเนี่ยสเปคขั้นต่ำเนี่ยต้องใช้เป็นสเปคอะไร แต่เขาแค่บอกแค่เป็นเวอร์ชัน Android 4.4 เท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนใครมี Android มากกว่า 4.4 สเปคเนี่ยคุณก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ แต่บางเกมเนี่ยเขาไม่บอกไงว่าจริง ๆ แล้วต้องการสเปคเท่าไหร่สำหรับเจ้านี่นะครับ MWT Tank Battle ซึ่งเพื่อนๆก็บางคนก็ขึ้นว่าอุปกรณ์ไม่รองรับใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกสำหรับบางคนที่จริงๆ สเปคแรงเนาะแต่เป็นรุ่นเก่าหรือว่าสเปคกลางแต่เป็นรุ่นเก่าแล้วที่ไม่สามารถเล่นได้เนี่ยไม่มีชื่อใน Android เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกันว่ามันมีช่องทางไหนบ้างที่โหลดได้นะครับสำหรับ MWT Tank Battle ไปดูกันครับ ช่องทางที่ 1 คุณต้องเข้าไป Chrome นะครับ หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์ตามที่คุณมี เสร็จแล้วพิมพ์ว่า Art Storm กดเข้าไปครับ คุณจะเจอลิงก์ Art Storm เป็นบริษัทที่ผลิตเกม MWT Tank Battle และ Modern Warship กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราถามว่าเราจะไปไหน ไป MW Modern Warship หรือว่า MWT Tank Battle แล้วก็กดไป MWT Tank Battle มันก็จะมีให้โหลดเป็นไฟล์ APK ไปติดตั้งนะครับสำหรับคนที่ติดตั้งไม่ได้เลย ลองใช้ไฟล์ APK ไปติดตั้งก่อน แล้วถ้ามันติดตั้งได้ก็คือจบปัญหาในการเล่น ง่ายๆเลยแค่นี้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกก็ใช้เป็น Arstorm Launcher ลองโหลดไปติดตั้งดูเผื่อในนั้น จะสามารถติดตั้งได้นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาเสร็จมันจะมีปุ่มให้เราเลือกเกมที่จะ install นะครับ เราก็เลือกเป็น MWT Tank Battle install มาก็ได้ เท่านี้เราก็จะสามารถติดตั้งเกม MWT Tank Battle ได้ ซึ่งมีหลายคนนะครับเข้ามาโหลดที่หน้าเว็บเป็นตัว Launcher ของ Arstorm Game และสามารถติดตั้งเกมเพื่อเล่นเกม MWT Tank Battle ได้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกถอดใจไปแล้วหาทางติดตั้งไม่ได้เนี่ยเป็นวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งที่สามารถติดตั้งเกม MWT Tank Battle ได้ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งถ้ากรณีเพื่อนๆติดตั้งไม่ได้นะครับ เข้าไปครับ ไปโหลด แท็บแท็บ แท็บเวอร์ชันนี้นะครับผมเวอร์ชันสีเขียวนี้นะ เข้าไปครับ เราดาวน์โหลดเวอร์ชันแท็บเข้ามา ตอนนี้นะครับแล้วเราเข้าดาวน์โหลดเสร็จเราติดตั้งนะครับ ติดตั้งไปเลย ติดตั้งเสร็จเราก็ล็อกอินตามสะดวกเลยครับผมพอเราติดตั้งเสร็จ เราก็เข้าไปค้นหาครับ MWT Tank Battle นะครับ ในนี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดอีกหนึ่งช่องทางได้เหมือนกัน พอดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งเกมแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับ และล็อกอินด้วย Google Play Store ก็ได้ เอาเป็นว่าผมจะลองเข้าเกมจาก Launcher ของ MWT Tank Battle นะครับ เข้ามาแล้วล็อกอินด้วย Google ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เติมเงินเข้าเกมได้นะครับ เสร็จแล้ว เรามาพูดถึงการเล่นในระดับภาพต่ำสุดนะครับ มาดูกันว่าผมจะเล่นลื่นไหมใน BlueStacks เราลองไปเล่นกันนะครับนะ แบบนี้เลยปิดทุกอย่างแล้วเข้าเกมกัน ลื่นไม่ลื่นเราไปดูกันนะครับเราเปิดด้วย A bar X ระดับภาพต่ำสุด จะเล่นลื่นแค่ไหนมาดูกัน ขออนุญาตตั้งค่าเปิด FPS ด้วยเลยละกัน ครับ เป็นไง ภาพเรา เอ้ย ถ้าเราปรับต่ำสุดคือ FPS ขึ้นเลย ลุยเลยฮะ โอ้ ฝั่งนู้นมีคนด้วยสองคน เป็น T25 อีกแล้วนะครับ ก็ A bar X เราเข้ายึดจุด B ก่อนเลยแล้วกัน เราจะรอดไหมเราเจอ3คัน ยิงก่อนเลยได้เปรียบครับ
Damaged much.
คน เฮ้ย ปืนเขาอัพเต็มแล้วเนี่ย เขาหัน แรงกว่าเราเนี่ย
Grazing hit, grazing hit. Looks okay from out here. Target, but it hasn't been damaged much.
ใส่เลย ครับ
Currently undergoing emergency repairs. Target penetrated, severely damaged.
ยิง missile
Target
เรียบร้อยช่วยไว้ได้ทัน
Target ceasefire.
ขอบคุณเพื่อนมาก
Engaged and destroyed one tank.
แม่เพื่อนไม่ได้ช่วยเราเราช่วยตัวเองนะเนี่ย ลุยครับ
Base capture confirmed. Emergency repair.
นี่เกาะเราป้องกันหนามาก โอ้โอ้โอ้เป้าเราพังแล้ว
Identify tank.
ฉันมาแล้วไง มันมาอีกแล้ว
Target, it has not been destroyed.
ได้ข่าวว่าแข็งต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนกระสุนนะครับ เปลี่ยนกระสุน เราไม่เล่นนะครับ อ้าวที 4เหรอโดนไป 16,000ดีแรงระเบิดฉันหนักนะเว้ย
It hasn't been damaged much.
แรงอ้าวติดหาเอ้ยยิงก่อน เอายิงผิดเอา missile ไปกินแล้วกัน เจาะไม่เข้าเหรอเจาะไม่เข้าเหรอ
Archer 2, engaged and destroyed one tank. Over.
อะไร missile อะไรอะไร ยิงทำลายยิงทำลาย
Emergency repair. Hurry, hurry.
มายังไงครับเนี่ย
Target ricochet.
แล้วเปิดเหรอ แล้วเปิด missile ไปแดกนี่ไง missile ไปแดกดิ
Target cease fire. Driver up.
แข่งโป๊กบอกเลยเราแข่งโป๊ก บ๊ายบายเพื่อน <laughs> แฮ่ มาอีกลำหนึ่ง
Emergency maintenance.
ผมว่าผมต้องไปยึดตรงนู้นหน่อยแล้วปล่อยตรงนี้ก่อนนะครับให้มาดามดูมไปเดินไปก่อน รถถัง เอบามเอ็กนี่คือเป็นรถถังที่ไวมากนะ เราจะตกเป็นเป้านะอย่างนี้ ศัตรูเหลือ M3 Bradley นะครับกับ T25 ยังอยู่นะ
Identify tanks destroyed.
สู่ความว่างว้างอันไกลโพ้นโอ้เลือดลดว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง อ้าวหล่นแล้ว ต้องยึด2จุดนะฮะเราจะได้ไปต่อได้สบาย
Object captured.
สวยงาม
We have the advantage in sectors.
F35 เลยวะ เฮ้ย นี่ไง
Identify tank.
เจอแล้ว
It hasn't been damaged much. Hit. Driver check meter. No abnormality. Minor damage.
นี่ไง นี่ไง
Target cease fire.
นี่ไง T25 เหรอ T25 เหรอ หมดยัง
Identify chopper closing fast.
มันยังไม่แตกว่ะ T25 คันนั้นอะ วันนี้เขาสาย missile นี่หว่า เหมือนเขาอยากโดนเราสอยว่ะ ใส่ไปดิ นี่ผมล่าแล้วนะเนี่ย
Identify tank. Identify tank destroyed.
หวัดดีครับพี่
Damage.
ทำไมพี่มี VT อ่ะ โอ้ยไม่เข้าต้องจอบก่อนแล้วแหละ
Emergency maintenance.
พี่จะเอาใช่ไหมครับ
Penetrated. Severely damaged.
พี่จะเอาใช่ไหมครับ
Identify tank moving fast.
พี่จะเอาใช่ไหมครับ
No effect. Target no damage. Target cease fire.
เอาใช่ไหมครับ
Target, but it hasn't been damaged much.
ผมก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันเอาดิ สู้ไม่ถอยเหมือนกันครับผมก็สู้ไม่ถอย พี่จะเอาเหรอครับ
Identify chopper. Red alert.
เอา missile ไปแดกครับพี่ เอา missile ไปกินครับพี่เอา missile ไปกิน
Target cease fire. Good kill.
ใครมาอีกอะเฮลิคอปเตอร์ ผมบนหัวผมเลยครับพี่ไม่กลัวผมเลยเหรอ
Emergency repair. Hurry, hurry.
โอ้พี่จะไม่กลัวผมเลยก็บ้าแล้ว <laughs> โอ้ อย่างตึงเลยนะเหมือนเขามาโยนเกมเลยคนเนี้ย หน้า report ได้นะโยนเกมเก็บไป9 assist 3และนี่เป็นภาพระดับต่ำสุดในเกม MWT นะครับแต่หน้าล็อบบี้ก็ยังชัดอยู่ถือว่าทำได้ดีนะ ก็แบบในหน้าล็อบบี้คือลื่นปื๊ดเลยอะ แต่ถ้าในเข้าไปในเกมก็จะ lag หน่อยนะฮะแต่ก็สเปคต่ำก็สามารถไปได้นะครับนี่คือสเปคที่ผมตั้งค่าไว้เพื่อนๆก็ลองไปปรับตามมาดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับโชคดีเจอปืนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ